ไปปล่อยที่สวนท่านไปปล่อยไว้
มานี่กันนะมา
ปล่อยไปสวนนะ มันแหละ มันบีบใส่กันนี่มันโอ้โหนี่
ข้างัวใช้ทางกันแก้
ยกมือยกมือเลย ปาดเอาเลยยกเลย
เห็นมืด
ปาดเอานี่ผมเลยปาดเอาเลยยกมือ
ไปนั่น
โอ้โห กินมันแหละ ท่านมักค่อยอันนั้นน่ะ ฮะกินตุ่ม มาไปกินก็ขอแล้วกินเขาก็กินนะมากินตุ่มค่อยก็ขอแล้ว ใส่ตู้เย็นไว้เออแม่
ไข่มันนี่ดู
ไข่งัว
อีกสามสี่มือซ้อน
เอาห้าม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 
มามือเลยที่
เมื่อเมื่อเมื่อห้ามกัน
มาห้ามกันนะ โอ้ยย้ายเตะ
ปากดอก
มีนะบนตับนะ
นักละมึงเอ้ย
ม่านลอยครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่ไหวเนาะ
จะไปเบาๆหางตัวนึง
เมื่อตุ่มเลย
โอสลาเบิ้งนี่เด้อกันคุณท่านที่ทานนี่นั่นครับเองนะซื้อตลาดมันเด้อ
ขาลายตัวแล้วเนาะ สำนานแล้ว
เออไปทางทิ้งไฟออกแมปอันหนึ่งได้ปอกเกาเกาเกาอย่างนั้นโอ้ยเนาะ ดาดนี่ บ่แพ้พลาดเด้ ตายแล้วทีนี้นะถ้าพูดได้แล้ว
ครับผมครับผมไมเกนลอนเนี่ย
เบิ้งฟัน ฟันฟันกอยเด้อ
เมื่อหานะคุยบ่มีเลย
ฟันกอยเด้อนี่มันเจ็บแหละ
หายใจบอกอาจารย์ทุกคนได้
เสียดายมือกูแลดเลย
โฮโวกะ
นี่พักกูที่ป้าใช่ไหม
เออ
จันแผนกครัวขี้
โอ้ยเนี่ยมัก
จ้างอ่ะสูจ้างอ่ะ
ป้าที่เราอันฟองบูมบูม เออเจ้ามัน
ท่านผู้ชม
ตาย
จำจำมิดบ้านหนึ่งมัน
โอ้ เจ้ามันจะสบาย เออนั่นแหละใส่
เสียงทางว่า
มันสบาย
แตกสะเลย
เจ้าบ่สบายเจ้าสบายแล้ว
เจ้าเกือบออกเลยหนาแล้ว
งูมันมันซัดสีตีน
แกนี่มือเยอะเดี๋ยวนี้แม่ทองอ่อนก็ย่อย
โอ้ยมีตาละเบิงตัวน่าละชื่อเอา ยามันแหละมีไฟก็พูดแหละกำนั่งไม่พุ่นละแล้วแล้วก็กำบายที่น้ำพุ่นเลยเอาไว้ละ
เอานี่ออกกันเนาะ
บ่ประจันนี่
เจ้าเขาจับแล้วก็
นั่นใช้ต่ำจันนี่
ทีมนี้ทีมนี้ทีมนี้
บ่นี่แต่ไปตีหลังนี่นักเลย
เออกดตีก็เอาออกก่อน
ออกเขาได้ปั้นออกเลย
เอามึงก็ปั้นมันสุดเลยไปก่อนไปล้างไป
มึงก็ปัดปัดนี่ตั้งหักแม่มึงปัดด้วยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไฟซัดเต้
ว้ายจะเอาเลือดอีก
เฮ้ยดิเป็นเลย
ไปลังทองตกมาไว้
เกือบเนี่ยนึงเนาะเกือบเหมือนเลือด
หลังใส่คน
เอาไปเอาไปทีละสั้น
ปาดีๆดูไหมอุ้ยมันก็มันมีซิกกันเน่ปาดี
อ๋อมึงก็ยื้อไปพูดนึงดูเออเออประธานทิพย์แหละนั่นแหละดีที่สุด
เอาน้ำยกมืดเหรอคันแทนาสามสิบกิบยังซอยกินยังถาตับ
ต้มเอาน้ำมันไปค่าย
เอานี่มีดคุณถ้าบักทัน
ใส่ถุงยางไปค่ายแล้ว
มวยอาชีพมัน
ต้มเราตะลองเอาใส่ถุงยางไปค่ายน้ำ
โอ้ยก็จัดใหญ่เหลือมตาตาเนี่ย
จะได้อีกก็
อืมนี่แหละ
เอ้าบ่ได้จังนั้นน่ะ
เริ่มตาได้ไหมนะ
ตับเจียวนี่นี่ครับสามสิบ
เขาลูกนี่
แม่นนี่โอเคเนาะ
ยังยังละคุณนะคุณ
แตกก่อน
เฮ้อ เนี่ยดิบๆเนี่ย
เบิ่งใคร
ยับมาแจงดูมืดพอเนี่ย
อืม
อันนี้แซ่บว่าตับนะ
อายุสูงสายเบิ้งเอ้า
อายุ
เออแปลไม่แปลเพดูเขาตุ่มนี่แน่มามันสายจอกเลยดู
ตุ่มเหี้ยเพดิบมั้เนี่ย
เพดิบเขาเกิดพี่เขากินเพดิบ
เพกระดิบอีกโอ้โห
เพดิบแล้วก็ดิบ
นาวนาวนาว
เออบิ๊บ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 
นาว
ฮัลโหล
พามิดพามิด
ใส่คุณบอกว่าใส่คุณ
มิดมานิด
จับเด้อ
ก็แล้วจะบนสีโอ้
มืดอ้าวไปชายยืนเนาะอืม
จับดูสู
โอ้โหจับสองมือกูเอาไหนกิน
เอากินกินอันขาวๆไว้แค่นี้นะ
เบิ่งสู่เจียวมาปั่นกันได้
หมดละกะเบิ่งบีบเซ่ก็หายมาละ
ใส่เจียว
เอา
ใส่เจียวพี่โอ
ใส่เจียวเออ
โอ้เส้นนี้มันนั่นกันหอมเจียวมันมีเลยเจียว
เจียวกับพี่เลย
กินแต่นี้แต่นี้
มาจับนกเพชรให้กูหน่อย
โอ้นัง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 
เออก็จะได้เศร้าแล้ว
พุทธไตไฟพุทธไตไฟ